เด้อมื้อนี้เด้อ
อ๋อหวยคอยยิ่งไก่หวยบางไส้เด้
นี่
คิวคิวปฏิภาณค่ะ
อเอาแล้วทีนี้
สวัสดีจ้ะ
ถึง
แล้วระบอก
ถึงเวลาขายแล้วค่ะทีนี้
ถึงเวลาแล้วนะคะ อันนี้เราก็มีของเสนอมานะคะ คือปลาเส้นก็คือ เข้าไปอยู่ในท้องน้องหมาเรียบร้อยแล้วเนาะกล่องนึงก็เหลือแต่ปลาหวานนะคะ เออ ก็วันนี้ก็มีนำเสนอมานะคะ สินค้าคือปลาหวานนะคะ ถุงละ 79 บาท พร้อมส่งตีไปซักถุงละ 80 บาทนะคะ บางคนเขาก็บอกอุ้ยทำไมแพงจังส้ม ก็หยวนหยวนๆค่ะ งวดก่อนคือส้มขาย <laughs> งวดก่อนคือส้มคือกินเนื้อตัวเองเนาะงวดนี้ก็ขอให้ได้กำไรนิดๆนะคะ
ยังมือใหม่หัดขับใช่ไหม
80 บาทพร้อมส่งนะคะ ธรรมดามันก็ 79 เพราะว่าเชื่อสิ พวกพี่ๆต้องโอนมาให้ 80 บาทอยู่แล้ว ก็เลยถึงตีไปเลยว่า 80 บาทพร้อมส่งนะคะปลาหวานเนาะ80 บาทพร้อมส่ง
ค่ะ
ถามว่าดูเหมือนว่ามันน้อยไหมมันไม่ได้น้อยนะคะ มันไม่ได้น้อยแค่ถุงมันแบบไอเนี้ย
มันไม่ฟูไงเวลาเราเราแพ็คใส่ถุงมันไม่ได้ฟู
เออ มันมัน มันมันไม่ฟู ใช่แต่ปลาเส้นก็นู่นแหละค่ะ อยู่กับท้องน้องหมา
โอ้มันเยอะอยู่นะสองขีด
เนี่ยค่ะ ก็มีแขกรับเชิญของเรานะคะเจ๊จำลองนะคะ
อืม คุณสมเพชร สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโฆษณานี่ก่อน
เนาะ เออ สวัสดีค่ะยาย
เออ
สวัสดีค่ะ อันอันนี้นะหนึ่งโล
เหมือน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 ส้มเป็นอะไรก็ไม่รู้คือ
มีมี
มีมีมีแขกรับเชิญนะในช่องอะ
ไม่
ยายก็มาช่วยลูกหลานนะคะค้าขายเนาะ เออ ช่วยให้เราแบบว่า
ไม่ต้องขายช่วยขายได้มั้งว่าเป็นปานี้
อืมไม่
ว่าเก่งปานนี้
เอายาย
อันนี้นะหนึ่งโล
เออ
ร้อยห้าสิบพร้อมส่ง
พร้อมส่งอืม
นะคะ คุณพี่ดนถ้าคุณพี่ดนอยู่ในช่อง
โด
อยู่ในช่องคุณยายแน่สั่งซื้อไปให้ลูกน้องกินเลยค่ะ
ปอนุซื้อ ซื้อฝากยายด้วย
แน่ ซื้อฝากยายคนสวยด้วยนะถ้า
เออ ยายก็อยากได้ผ้าถุงเหมือนกันค่ะ
ถ้าคุณพี่ดนไม่ซื้อให้นะคุณยายไม่รักด้วย ถ้าใครเป็นเบาหวานสั่งซื้อมาละขี้นกก็ได้นะ
อืมบานนี่ อืม
มาละ
จักจักหน่วยเด้มาละขี้นกนี่
มาละก็มีนะคะ คือเขาเรียกว่าใบเขาเรียกว่าใบอะไรวะ ใบ
ได้รับของแล้วนะส้มอ่ะแท้พี่สมเพชรได้
อันนี้นะหนึ่งโลนะ
พี่
รับของแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่สมเพชรสั่งได้เลยนะคะ พี่หน่อไม้เนอกแต่ถ้าสมมุติว่ารอบต่อไปคงจะไม่มีไม่มีสวยแบบนี้นะ เพราะว่า แต่ว่าพูดถึงหน่อไม้ก็มีสั่งนะคะ คือร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง พร้อมส่งนะคะ หน่อไม้โลละร้อยห้าสิบบาทเนาะหน่อไม้อัดหน่อไม้เขาเรียกว่าหน่อไม้อัดใช่ไหมยาย
หน่อไม้อัดเออ
หน่อไม้อัดอัดบ้านส้มนะคะร้อยห้าสิบบาท
หน่อไม้อัดค่ะ
ค่ะ
กินแล้วก็อัด
เออกระบอกก็มีค่ะ 250 บาทพร้อมส่งแต่กระบอกต้องสั่งไว้นะคะ เพราะว่าส้มไม่ได้ขายกระบอกโดยแบบว่า เป็นจิตจลักษณะเพราะส้มจะขายแบบนี้เนาะ
อันนี้หนึ่งโลนะ เยอะมะ เยอะ
เยอะเยอะ
เยอะค่ะ
เยอะ
เยอะ
หนึ่งโอ้ย
มากนะ
หนึ่งโลร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งโลหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบความส่งนะคะ
พี่บุญยนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่บุญยนุชสวัสดีค่ะ พี่สมเพชรสวัสดีนะคะ
ไม่ได้เจอนานนะเนี่ยพี่พี่บุญยนุชเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยได้ทักนาน
แล้วก็ผ้าถุง
ผ้าถุงผ้าถุงนี่ยาย
เลย
ผ้าถุงผ้าถุงอันนี้
พี่บุญยนุช
เอานี้ก่อน
สนใจผ้าถุงสักผืนไหมคะ
สนใจผ้าถุงร้อยสามสิบใช่ไหม
ร้อยสามสิบเก้าบาท
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าบาทพร้อมส่งค่ะ
บาทพร้อมส่งลายนี้สวยมากเลย ลายไทยค่ะ
ลายไทย เป็นคนไทยต้องใช้ลายไทยนะคะ
ลายไหนก็ได้สั่งมาเหอะส่งหมดค่ะ
เออ
อืม
อันนี้ก็คือปลาหวาน
ไม่ได้เจอ ไม่ได้ทักพี่นาน ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าหนูไม่ได้ไลฟ์สดไง
เออ
ตัวเองไม่ได้ไลฟ์สดไง
ลายนี้สวยมากเลยเนี่ยยายชอบลายนี้
อุดหนุน อุดหนุนไอ้ผ้าถุงเจ๊ส้มโอสักผืนไหมคะ
อุดหนุนทุกอย่างผลิตภัณฑ์ของเจ๊สมโอ อุดหนุนให้แน่เด้อเห็นว่ากระไดฝากเนื้อฝากตัวน้องเขาแน่บ่ฝากยายกระ
นี่
อืม
ช่างพอยายเฒ่าเลข
อืม
ยายแถวแล้วอยากกินบวย กินปลาหวานอยากใส่สินนอนฟัง
ยายอยากกิน เออ
เออ
เพลงว่าสันตัว
ค่อยอยากใส่
ผู้ใดอยากให้ยายล่องดาอหย่างกานี่เด้อซื้อบวยให้เล่าอมเด้อย่ามเสาย่ามแรงปากแล้ว
พี่ แล้วจังสิบ่ได้ด่าว่าซั่นติ
เออ แล้วจังสิบไดดาเพอเล่าค่าแต่อม แต่อมบวยค่ะ
เออ อมบวย
อมไปอมมาเม็ดบวยค่าข้อซ้ำ
หาแนวเว้าเว้ย เขาตายพร้อมพอดี
อืม สวัสดี FC 48 ท่านนะคะ
คุณพี่ คุณลุงโดนนะ FC อยู่ในช่องคุณยายนะ
ของช่อง
ฝากผลิตภัณฑ์ของเจสโอด้วยนะ อันนี้เท่าไหร่นะ
นี่
อันไหน
80 บาทรวมส่ง
อันนี้แปดสิบบาทค่ะพร้อมส่งนะคะ
แปดสิบบาทพร้อมส่งนะคะนี่ค่ะปลาหวานค่ะ
ส่งของพรุ่งนี้นะคะ ไม่ได้ส่งวันนี้เพราะวันนี้น่ะเหนื่อยแล้ว ก็กราบขอบพระคุณนะคะ อย่างหลังไม้เนาะอย่างแบบว่า
ส่งปั๊บ กินปั๊บ
ส่งปุ๊บกินปั๊บ
ส่งปุ๊บกินปั๊บแต่ถามว่าวันนั้นน่ะคือติดเสาร์อาทิตย์
ส่งปั๊บกินปั๊บ
อ
วันเสาร์ไปืรษณีย์เขาจะทำงานครึ่งวันค่ะ
ม
แล้ววันอาทิตย์เขาจะหยุด ส้มจะพยายามหลีกเลี่ยงขายของที่เป็นแบบน้ำเนาะและแบบนี้เลยเพราะ
อืม
มันมันร้อนไหม
ว่า ใช่เพราะว่าเราเราอะไรนะ ตอนตอนมะขามมะขามมะขามส้มอะ
มะขาม
มะขามที่ว่าส้มไอไอแช่อิ่มอะมันเสียค่ะ
บวยนี่นะบวยนี่นะ ยายแนะนำบอกว่าถ้าถ้าซื้อไปแล้วนะ เราเอาเข้าตู้เย็นเลย
พี่ดาราพี่ดา พี่ดาราใจทนสวัสดีค่ะ
อันอันน้าตาย
หืม
เราต้องไปเข้าตู้เย็นมันจะได้ไม่ต้อง มัน
อืม
พี่
มันไม่
ใช่ใช่
ชุติมา
เมื่อย
ใช่
พี่ชุติมามีบวยไหมคะ
มันมันไม่เมื่อ
มีค่ะ มีบวยค่ะ
มีค่ะบวยมีนะคะร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะทักไลน์ส้มได้เลยนะคะ
มีบวยค่ะนี่นี่นี่ หนึ่งโลค่ะหนึ่งโลหนึ่งโลค่ะขายเลขายเลขายเลหนึ่งโล
พูด
เออ ขายเลเลน่ะหลานเจ้า
เล
เลอยู่ที่บ้าน
ร้อยห้าสิบพร้อมพง พร้อมพง พร้อมส่ง
พร้อมส่งค่ะ
เหมาหมดนี่พร้อมยายลองให้ไปกระทืบทีนึงค่ะ
นะนี่ช่วยด้วยค่ะช่วย
อิ๊วอยากขายค่ะ อยากขาย อยากขายพี่น้อง
แล้วผู้ใดอยากจะซื้อเจ้าของ
พี่ชุติมาสวัสดีค่ะ มีค่ะ ขอไลน์ด้วยค่ะไลน์
แน่
ทัก
ทักไลน์
ทักไลน์เบอร์นี้เลยค่ะ เบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปอ่านของค่อยก่อนเด้อ
ทักไลน์เบอร์ที่ปักปักหมุดเลยค่ะ พี่ชุติมา
นะ ค่อยกับว่าจะยื้ออ่านอยู่ค่อยอ่านไปถึง
เดี๋ยวค่อยอ่านของค่อยก่อน FC ชี้ให้ค่อยได้บ่มาอ่านไหมอืมส้มเดี๋ยวเสียงส้มโอน่ากลัวจังเลย
อืม
อย่ามาว่าวเด้ออย่ามาว่าวเด้ออายเด้อ
ขอให้ขายดีร่ำรวยเงินทอง
อ๋อเสียง
กลับ
ไหลมา
น่ากลัว
มาเหมือน
เทมาค่ะ
แต่
เดิม
สาธุสาธุค่ะ
เสียงน่ากลัวแต่ว่าหน้าตาน่าเอานะคะ
นะจ๊ะแม่ประภา แถมยายลองเป็นวะ
ไว้
นี่
ไอพี่ชุติมา ไอทักไลน์ทักไลน์ส้มเลยนะคะ ที่ที่ที่
เบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยค่ะ
เบอร์ที่ปักหมุดไว้นะคะ
อึคิวบ่อันนั้นนะอึคิวบ่อันนี้อีคิวเนาะ
อืม
ออ่างสระอีนะตา
อืม
ผู้ใดสนใจอีหยังกับทักไลน์นะคะกระเป๋าก็ใบละ 380 บาท พร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้
มี
ตาย
ดูนะคะ
กระเป๋าใบดำนั้นเจ้าเอาออกมาไม่ต้องไปปกอีชักไม่ได้เห็นหู
อันนี้คือกระเป๋าอันนี้คือของเพื่อนเป็นคนขายนะคะใบละ
นี่เอามาเวลา
ใบละ 650 บาทพร้อมส่งนะคะ
หกร้อยคุณพี่ดนซื้อให้น้องหน่อยตี
อะไรนะ
อืม
ซื้อให้น้องหน่อยกระเป๋าหกร้อยนะ
ซื้อให้น้องน้องไหนให้น้อง
น้องนี่น้องนี่น้องจำลองเนี่ย
โอ้
ดูข้างในหน่อยสิ ให้เขาดูข้างในหน่อยสิ
ดูข้างในเดี๋ยวนะคะ ใบละคือส้มไม่ได้ว่าแล้วมาขายหรอกค่ะ แต่ว่าของเพื่อนแกซื้อมาสามใบ แล้วขายออกไปแล้วสองใบ
อืม
มันจะมีสีดำแล้วก็สีเขียว
อ
สีเขียวตัวนี้แล้วก็มีสีขาวแต่ว่าขายออกไปแล้วเนาะแล้วทีนี้ส้มเราไปแกะถุงมัน
ืม
แล้วมันก็เหลืออยู่ใบใบใบนี้นะคะ ใบละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ
พร้อมืส่งเนาะข้าง
ม
อืม
ในถามว่าปากมันมันมันนี่ไหม
ปากมันแคบบ่
ถามว่ามันก็พอกระทัดรัดและใส่มือถือใส่เครื่องสำอางได้นิดหน่อยเนาะ
ลุงโดน
อืม
ก็ไม่ได้ว่าใส่เยอะนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ไอ้นี่ แต่ถามว่าลึกไหมมันก็ลึกนะคะ
ตายืมเกิบนะไปเงี้ยนะ
ก็มีซิปข้างหลัง
เอาเลยค่ะ
เนี่ย เนาะก็มีสองข้าง มีสองข้างแบบนี้
ยันเหยียบหางมามาอันนี้เด้
อืม
นั่น
เนี่ยค่ะ
ไป
ใบละหกร้อยหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมส่ง มีสายยาวให้ด้วยนะคะ
อืม
เนี่ย สาย
มีสายสั้นสายยาว
มีสายสั้น สายสั้นก็เหมาะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะ เหมาะสำหรับไปแบบนี้เนาะแล้วก็สาย สายเนี่ย
สายยาวสายคล้องแขนสายสะพายเนาะ
สายเออแล้วก็สายสะพายด้วย ถ้าใครหมั่นไส้ส้มหรือไม่ชอบขี้หน้าส้มก็ซื้อให้ส้มใส่ได้เลยนะคะ ยินดีน้อมรับเนาะเนี่ย
นี่
มีสายสั้นสายยาว
อืม
สนใจทักไลน์ส้มได้เลยนะคะ
วันนี้ ดูดูว่าจะได้ขายกี่ถุงวันนี้
ไม่รู้ว่าจะได้ แต่ก็กราบขอบพระคุณเนาะตั้งแต่ช่วงที่ส้มน่ะไปเข้าไล่ด้วยแล้วก็คือไปไอเราไม่สบายด้วยนู่นนี่นั่นแล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์สดขายของ แล้วพอการการกลับมาอย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็เออมีบางท่านแหละก็ตกใจมันหายไปไหนวะหรือมันเจ๊งยังค่ะยังไม่ได้เจ๊ง
อือฮึ
ยังไม่ได้เจ๊งชีวิตส้มอาจจะลุ่งลุ่งไปวันหน้าใครจะว่าเจ๊งคะ
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ตื่นเต้น
เนี่ยนะคะสนใจทักได้เลยนะคะผ้าถุงร้อยสามสิบเก้าบาทพร้อมส่งนะคะ
ยายจำลองมา
อยากให้ดูลายไหนลายไหนสั่งได้เลยนะคะ
อ่าเปิดร้าน ขายของช่วยเจ๊ส้มโอนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้
กระเป๋านี้ใบละสามร้อย.
บ๊ายบาย